สวัสดีครับ วันนี้แม่มารอรับนทีกลับบ้านนทีก็เลยแวะออกมาเล่นกับแม่ หนูนพี่หวันวิ่งเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อรอกลับบ้าน นี่ครับ แม่แม่ถ่ายบรรยากาศพวกพี่พี่เตะฟุตบอลสนุกสนาน พี่พี่เขาซ้อมซ้อมเตะฟุตบอลเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปแข่งอยู่โรงเรียนอื่น นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนนทีโรงเรียนนทีมีสองอาคาร อาคารปูนกับอาคารไม้ นี่ครับคุณครูปล่อยให้เลิกเรียนแล้ว รุ่นพี่ออกมาก่อนรุ่นน้อง ส่วนรุ่นน้องยังไม่ได้ออกมาสักที โรงเรียนนทีมีนักเรียนอยู่ประมาณเก้าสิบคน มีอนุบาลสองจนถึงป หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ในหมู่บ้าน ก็มีแต่คนในหมู่บ้านมาเรียน และมีหมู่บ้านอื่นเล็กน้อย นี่ครับนทีกับพี่วันเลิกแล้ว เลิกเรียนมาก็สวัสดีครับแม่ นี่นทีกำลังเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอากาศร้อนมากๆเลยนู่นกระเป๋าเพื่อนก็ขาดก็เลยถือแบบนั้น เดี๋ยวนทีจะให้ดูบรรยากาศหน้าโรงเรียน เด็กน้อยมาซื้อขนมเยอะแยะเลย เป็นไงล่ะครับ เยอะไหม เดี๋ยวให้จะไปซื้อขนมตรงสหกรณ์ของหมู่บ้านเพราะว่าหน้าโรงเรียนคนเยอะเลยไม่ได้ซื้อ นี่พี่วันก็เลือกซื้อน้ำซื้อขนม ส่วนน้องนทีซื้อน้ำแตงโมกับขนมครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในสหกรณ์ครับ สิ้นปีเก่าจะมีเงินปันผลให้กับชาวบ้าน ใครซื้อเยอะก็ได้กำไรเยอะ ใครซื้อน้อยก็ได้กำไรน้อย ส่วนนทีกับพี่ตะวันก็ซื้อทุกวันเลย ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ